สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของผมอีกครั้ง HOW TO by 9Suns และในวิดีโอวันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าฟิลเตอร์คำสำคัญใน TikTok บนเวอร์ชัน พี ซี ซึ่งจะช่วยให้คุณกรองเนื้อหาที่ไม่อยากเห็นออกจากฟีดได้ เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเลยให้เปิด TikTok บน พี ซี ของคุณ โดยไปที่ tiktok dot com ในเว็บเบราว์เซอร์ เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้ว คุณจะเห็นหน้าหลักของ TikTok ต่อไปให้มองหาไอคอนโปรไฟล์ของคุณที่มุมขวาบนของหน้าจอแล้วคลิกที่มัน จากเมนูที่แสดงขึ้นมาให้เลือกที่ดูโปรไฟล์ แล้วสังเกตรูปฟันเฟืองครับ ให้เลือก Settings หรือการตั้งค่าที่อยู่ข้างๆเมนู Promote Post บริเวณเกือบกลางจอ เมื่อเข้าไปในการตั้งค่าแล้ว ให้เลื่อนลงมาจนเจอส่วนที่เรียกว่า Content Preferences หรือค่ากำหนดเนื้อหา ใต้ส่วนนี้จะมีตัวเลือกที่ชื่อว่า Filter Keywords หรือกรองคำสำคัญ ให้คลิกเข้าไป นี่คือส่วนสำคัญเลยครับ ให้คลิกที่ Add Keyword หรือเพิ่มคำสำคัญ แล้วใส่คำหรือวลีที่คุณไม่อยากเห็นในฟีด งั้นจะใส่คำว่ารีวิวนะครับ แต่ต้องจำไว้นะว่า TikTok จะกรองโพสต์ที่มีคำสำคัญเหล่านี้ ในชื่อเรื่องคำอธิบาย หรือแม้แต่สติกเกอร์ แต่ก็จะไม่สามารถกรองคำสำคัญบางคำได้ หลังจากใส่คำสำคัญแล้ว คุณต้องเลือกว่าจะใช้ฟิลเตอร์นี้ที่ไหน สามารถเลือกกรองในหน้า for you หน้า following หรือทั้งหมดก็ได้ เลือกตามที่คุณต้องการ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้คลิกปุ่ม Save หรือบันทึกเพื่อใช้งานฟิลเตอร์ เป็นอันเสร็จครับ ฟิลเตอร์จะเริ่มทำงานทันที หากต้องการลบคำสำคัญออกจากฟิลเตอร์ภายหลัง ก็แค่กลับมาที่หน้านี้อีกครั้ง คุณจะเห็นรายการคำสำคัญทั้งหมดที่กรองอยู่ พร้อมไอคอนถังขยะข้างๆ แค่คลิกที่ไอคอนถังขยะ แล้วยืนยันการลบก็เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายมากใช่ไหม นี่คือวิธีที่ดีที่สุดและง่ายที่สุด ในการตั้งค่าฟิลเตอร์คำสำคัญใน TikTok บน พี ซี ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์มากสำหรับการปรับแต่งฟีดของคุณ และหลีกเลี่ยงเนื้อหาที่ไม่สนใจ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยาก แค่จำเส้นทางนี้ โปรไฟล์ตามด้วยการตั้งค่า ค่ากำหนดเนื้อหา กรองคำสำคัญ จากนั้นก็สามารถเพิ่ม จัดการหรือลบคำสำคัญได้ตามต้องการเลยครับ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อรับชมคอนเทนต์เทคโนโลยีแบบนี้ต่อไปนะครับ มีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับ TikTok เพิ่มเติมไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ